ว้าแดงกับสงครามวัดใจ 1 วันอันตรายยอมถอยหรือแข็งข้อ ว้าแดง ชื่อนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ชนกลุ่มน้อยธรรมดา แต่คือกลุ่มที่ทรงอิทธิพลที่สุดในบรรดาชนเผ่าที่ล้อมรอบประเทศพม่า หากเทียบกำลังรบ ว้าแดง มีกองกำลังทหารมากถึง 30,000 นาย พร้อมด้วยอาวุธหนัก และการจัดการอย่างเป็นระบบ ถือว่าเป็นกลุ่มที่ทรงอิทธิพล รองจากกองทัพพม่าโดยตรง ในอีกฟากหนึ่ง ประเทศไทย ขีดเส้นตายไว้ชัดเจน วันที่ 18 ธันวาคม เป็นวันที่ทั้งสองฝ่าย จะต้องเผชิญหน้ากัน ในสงครามแห่งจิตใจ ว่าใครจะถอย ใครจะยืนหยัด และที่สำคัญ ใครจะทำให้สถานการณ์บานปลาย จนกลายเป็นไฟสงครามที่เผาไหม้ชายแดน ว้าแดง ไม่ได้มีแค่กำลังพลมากมาย แต่ยังมีสายสัมพันธ์ลับๆ กับกลุ่มธุรกิจใต้ดิน ที่ทรงพลังในภูมิภาคนี้ ทั้งการค้าสินค้าผิดกฎหมาย การควบคุมเส้นทางลำเลียง และความเป็นพันธมิตรที่ไม่เป็นทางการกับบางกลุ่มในกองทัพพม่า สิ่งเหล่านี้ทำให้พวกเขามีพิษสงที่ยากจะต่อกรได้ ด้วยประวัติการรบที่ไร้ความปราณี และการตั้งฐานที่มั่นในพื้นที่ภูเขาสูงชัน ว้าแดงไม่ได้เพียงแค่รบเพื่อป้องกันตนเอง แต่พวกเขายังมีสัญชาตญาณนักล่า ที่พร้อมจะขยับไปข้างหน้า หากคู่ต่อสู้แสดงความอ่อนแอ ในอีกฟากฝั่ง กองทัพไทย กลับเผชิญสถานการณ์ที่กดดันสุดขีด เพราะการใช้กำลังอาจนำไปสู่การลุกลามที่ไม่อาจควบคุมได้ ทั้งยังต้องคำนึงถึงความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้าน การเจรจาจึงเป็นไพ่ใบสำคัญ ที่ไทยต้องพยายามใช้ให้ถึงที่สุด แต่หากการเจรจาไม่ได้ผล และว้าแดงเลือกที่จะแข็งข้อไม่ยอมถอย ฝ่ายไทยจะทำอย่างไร 1 วันอันตรายที่เหลืออยู่ คือบทพิสูจน์หัวใจของทุกฝ่าย ว่าจะเลือกเส้นทางไหน เจรจาจนสุดทางเพื่อรักษาสันติภาพ หรือเปิดฉากสงครามเพื่อแสดงอำนาจ เมื่อถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจ หากว้าแดงไม่ถอย ไทยอาจต้องใช้กำลังในการตอบโต้ สงครามในครั้งนี้ไม่ได้เริ่มต้นจากเสียงปืน แต่คือเกมจิตวิทยา อีกเพียงไม่กี่ชั่วโมง คำถามที่ทุกคนเฝ้ารอคำตอบ เมื่อถึงเวลา 18 ธันวาคม สายตาทั่วทั้งภูมิภาค จะจับจ้องมาที่เส้นชายแดน เส้นตายที่ไม่เพียงแค่ตัดสินชะตากรรม ของไทยและว้าแดง แต่ยังอาจเปลี่ยนสมดุลของอำนาจในภูมิภาคนี้ไปตลอดกาล ใครจะยอมถอย ใครจะยืนหยัด เสียงจากผู้เชี่ยวชาญ ทั้งทางการเมืองและการทหาร ต่างแสดงความคิดเห็นที่หลากหลาย เกี่ยวกับวิธีการรับมือกับกองกำลังว้าแดง ซึ่งเป็นกลุ่มชนเผ่าที่ขึ้นชื่อว่ารักอิสระและกล้าหาญ กูรูหลายคนเชื่อมั่นว่า การเจรจาให้ว้าแดงถอนตัวจากพื้นที่ แทบจะเป็นไปไม่ได้ เพราะว้าแดง มีลักษณะนิสัยที่ไม่ยอมก้มหัวให้ใครง่ายๆ แม้จะถูกโจมตีหรือกดดันเพียงใด พวกเขาก็พร้อมที่จะตอบโต้กลับอย่างรุนแรง การปะทะไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาหวั่นเกรง แต่กลับเป็นสิ่งที่พวกเขาเตรียมพร้อมอยู่เสมอ ฝ่ายไทยเอง ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากใจอย่างที่สุด เพราะการปกป้องเขตแดนและอธิปไตย คือหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องรักษาไว้ไม่ให้สั่นคลอน หากการเจรจาไร้ผล การใช้กำลังอาจกลายเป็นทางเลือกสุดท้าย ผู้เชี่ยวชาญทางการทหารวิเคราะห์ว่า หากไทยตัดสินใจเผชิญหน้ากับว้าแดง สิ่งสำคัญที่สุดคือ ยุทธศาสตร์ในการทำสงคราม การเผชิญหน้ากับกองกำลังที่มีระเบียบวินัย และเชี่ยวชาญการรบ ในภูมิประเทศสูงชันนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย การประเมินยุทธวิธีในครั้งนี้ แสดงให้เห็นว่า หากไทยต้องการเข้ายึดพื้นที่คืนจากว้าแดง จำเป็นต้องใช้กำลังทหาร 3 ต่อ 1 เพื่อให้เกิดความได้เปรียบในเชิงยุทธศาสตร์ ทหารราบคือหัวใจสำคัญ ในปฏิบัติการครั้งนี้ พวกเขาไม่ใช่แค่กำลังพล ที่รุกคืบไปยังพื้นที่ขัดแย้ง แต่ยังต้องเผชิญหน้ากับกองกำลัง ที่เชี่ยวชาญการรบในภูเขาสูง โดยมีอาวุธหนักเช่นปืนใหญ่ ยิงสนับสนุนจากระยะไกล การใช้แค่ปืนใหญ่ หรือเครื่องบินรบอย่างเดียวไม่เพียงพอ เพราะการโจมตีจากระยะไกล ไม่สามารถยึดพื้นที่ได้ การเข้าปะทะของทหารราบ เพื่อตั้งฐานที่มั่น ในพื้นที่เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้ว่าอาวุธหนักอย่างเครื่องบินขับไล่ S-16 หรือปืนใหญ่ลูกยาว จะเป็นเครื่องมือสำคัญ ในการกดดันฝ่ายตรงข้าม แต่การรบในพื้นที่ภูเขาและป่าทึบ ต้องอาศัยมากกว่าความได้เปรียบทางอากาศ หรือพลังทำลายของปืนใหญ่ ผู้เชี่ยวชาญชี้ให้เห็นว่า ยุทธศาสตร์ผสมผสาน ระหว่างอาวุธหนัก และการรบแบบเคลื่อนที่ของทหารราบ จะเป็นกุญแจสำคัญ หากปราศจากการเข้ายึดพื้นที่ของทหารราบ ฝ่ายตรงข้ามก็สามารถกลับมาเสริมกำลังในพื้นที่เดิมได้ตลอดเวลา ความรักอิสระของชนเผ่าว้าทำให้พวกเขากลายเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขามที่สุดในภูมิภาค ความเสียหายจากการปะทะอาจทำให้สถานการณ์ลุกลามเกินควบคุม และการพ่ายแพ้ในศึกครั้งนี้ อาจหมายถึงการสูญเสียความน่าเชื่อถือของไทยในระดับภูมิภาค กูรูทั้งหลายต่างสงสัยว่า สุดท้ายแล้วสถานการณ์นี้จะคลี่คลายอย่างไร ไทยจะสามารถรักษาอธิปไตย โดยไม่ต้องใช้กำลังหรือไม่ แต่อย่างไรก็ตาม ในช่วงที่ผ่านมา ฝ่ายการเมืองของไทย โดยเฉพาะนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กลายเป็นเป้าหมายของคำวิพากษ์วิจารณ์จากทุกสารทิศ ด้วยบทบาทที่ถูกมองว่านุ่มนวลเกินไปสำหรับตำแหน่งที่เขาดำรงอยู่ แม้ว่านายภูมิธรรมจะออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์กองกำลังว้าแดง ผ่านสื่อมวลชนบ้าง แต่ทิศทางที่เขายึดถือกลับเน้นหนักไปที่การเจรจา มากกว่าการใช้กำลังทหาร เพื่อกดดันหรือแก้ปัญหาอย่างเด็ดขาด แนวทางนี้ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่า เขาอาจจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่หน่อมแนมที่สุดที่ไทยเคยมีมา ในยามที่ศัตรูรุกล้ำ เราต้องการคนที่ตัดสินใจเฉียบขาด ในสายตาของประชาชนหลายคน การเจรจากับกองกำลังว้าแดง ที่มีประวัติการต่อสู้อันยาวนาน และหัวใจนักสู้ที่ไม่ยอมถอย ดูเหมือนจะเป็นความพยายามที่ไร้ความหวัง ถ้าเราไม่แสดงความแข็งกร้าว พวกเขาก็จะมองว่าเราอ่อนแอ การเลือกที่จะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าแบบเปิดเผย แม้จะดูเหมือนเป็นทางเลือกที่ปลอดภัย แต่ก็ทำให้ไทยถูกตั้งคำถามในสายตาประชาคมโลกว่า เรายังรักษาอธิปไตยของตัวเองได้หรือไม่ ความไม่พอใจของประชาชน ยิ่งระเบิดขึ้น เมื่อเกิดกรณีเรือรบพม่าโจมตีเรือประมงไทย จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต เหตุการณ์นี้กลายเป็นประเด็นร้อนที่สะเทือนความเชื่อมั่นในรัฐบาล แม้พม่าจะออกมายืนยันว่าการกระทำดังกล่าวเป็นไปตามขั้นตอนและไม่ได้เกินกว่าเหตุ แต่สำหรับประชาชนไทย ความสูญเสียที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ และคำถามสำคัญคือ รัฐบาลจะจัดการกับเรื่องนี้อย่างไร ในขณะที่นายภูมิธรรมพยายามผลักดันการเจรจาในทุกมิติ แต่เสียงเรียกร้องจากคนในชาติ กลับต้องการความเด็ดขาดมากขึ้น เพราะบางครั้งการรักษาสันติภาพก็ต้องใช้พลังของกำลังทหาร การเผชิญหน้ากับกองกำลังว้าแดง หรือแม้แต่รัฐบาลพม่าที่มีพฤติกรรมที่ท้าทายเช่นนี้ ไม่ใช่เพียงเรื่องของการปกป้องเขตแดนเท่านั้น แต่ยังเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีของประเทศ สถานการณ์นี้ทำให้นายภูมิธรรมต้องเผชิญกับแรงกดดันมหาศาล เขาจะสามารถกอบกู้ความเชื่อมั่นจากประชาชนได้หรือไม่ หรือจะยอมตกเป็นเป้าโจมตีว่าเป็นรัฐมนตรีที่ขาดวิสัยทัศน์ในยามวิกฤต ในโลกของการเมืองและสงคราม ผู้ที่เดินทางสายกลาง มักเป็นคนแรกที่ตกหลุมพรางของทั้งสองฝั่ง สถานการณ์ที่เริ่มต้นด้วยความหวัง จบลงด้วยความอับอาย เมื่อสี่ลูกเรือประมงไทย ถูกศาลจังหวัดเกาะสองในพม่า ตัดสินให้รับโทษจำคุก เจ้าของเรือประมงได้รับโทษหนักสุด 6 ปี ในข้อหารุกล้ำน่านน้ำและทำประมงผิดกฎหมาย ส่วนลูกเรืออีก 3 คน ถูกตัดสินจำคุกคนละ 4 ปี นี่ไม่ใช่แค่เรื่องคดีความธรรมดา แต่มันสะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างไทยพม่า และทำให้ฝ่ายไทยถูกมองว่า หมดอำนาจต่อรองอย่างสิ้นเชิง ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม ความตึงเครียดปะทุขึ้น เมื่อเรือรบพม่า ยิงใส่เรือประมงไทย ที่เข้าไปในน่านน้ำพม่า พร้อมทั้งยึดเรือและจับกุมลูกเรือ 4 คน สถานเอกอัครราชทูตพม่าประจำประเทศไทย ออกมาชี้แจงว่า การกระทำดังกล่าว เป็นไปตามกฎหมายของพม่า และลูกเรือทั้งหมด จะต้องถูกดำเนินคดีตามกระบวนการยุติธรรม หลังจากการเจรจาเบื้องต้น ฝ่ายไทยคาดหวังว่า พม่าจะยอมปล่อยตัวลูกเรือในเร็ววัน ซึ่งสร้างความหวังให้กับครอบครัวและประชาชนที่ติดตามข่าวอย่างใกล้ชิด แต่เมื่อเวลาผ่านไป2 สัปดาห์เต็ม กลับไม่มีการปล่อยตัวใดๆเกิดขึ้น ตรงกันข้าม มีรายงานว่า ลูกเรือทั้งหมดถูกตั้งข้อหา และได้รับโทษจำคุกในพม่า นี่คือสิ่งที่เรียกว่า หน้าหงายกันไปทั้งรัฐบาล เมื่อหวังไว้ว่าจะได้คำตอบที่ดี แต่กลับได้คำปฏิเสธเป็นของขวัญ เหตุการณ์นี้ทำให้หลายคนตั้งคำถามถึงอำนาจต่อรองของไทย ในความสัมพันธ์กับพม่า ที่ดูเหมือนจะไม่เป็นไปตามความคาดหวัง เรายังมองว่าพม่าเป็นมิตรประเทศอยู่หรือเปล่า ในเมื่อพฤติกรรมแบบนี้ ไม่ต่างจากการตบหน้าเรา ความสัมพันธ์ที่ไทยมักอ้างว่า เป็นมิตรภาพอันยาวนาน ดูเหมือนจะเป็นเพียงความหวังลมๆแล้งๆของฝ่ายไทย ในขณะที่พม่ากลับเลือกเดินเกมของตัวเองอย่างชัดเจน ฝ่ายความมั่นคงไทย ดูเหมือนจะถูกกดดันอย่างหนัก จากประชาชนที่เริ่มตั้งคำถาม ถึงมาตรการที่รัฐบาลไทยจะดำเนินต่อไป หรือไทยจะยังคงนิ่งเฉยเหมือนที่ผ่านมา ปล่อยให้ศักดิ์ศรีของชาติถูกกระทืบอีกครั้ง ในขณะเดียวกัน การตอบโต้ที่อาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ก็ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ เพราะการเคลื่อนไหวที่ผิดพลาด อาจทำให้สถานการณ์รุนแรงยิ่งขึ้น รัฐบาลไทยจะต้องเผชิญกับความท้าทายครั้งสำคัญ ในการหาวิธีรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างมีประสิทธิภาพและสมศักดิ์ศรี จะเลือกเดินหน้าผ่านช่องทางการทูตต่อไป โดยหวังให้พม่ายอมผ่อนปรน หรือจะเริ่มแสดงท่าทีที่แข็งกร้าวกว่าเดิม เพื่อย้ำเตือนว่าความสัมพันธ์ต้องมีความเท่าเทียม ไม่ว่าจะเลือกทางใด สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ ประชาชนไทยกำลังจับตามอง และพร้อมวิจารณ์ทุกความเคลื่อนไหวของรัฐบาลอย่างเข้มข้น ผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่วันต่อไป วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ